สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับมือนี้พาพี่น้องมาเบิงงัวบรามันเดือดลอยนะครับมาอยู่กับพี่เต็มครับสวัสดีครับพี่เต็มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มือนี้สิแบ่งปันมันบ่
ค่ะ
สิแบ่งงัวบรามันเลือดลอยครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับกับงัวราคาเบาๆอีก สี่หาชุดมือนี้นะครับอยู่บ้านย่างเครือพัฒนาครับตำบลนาประแซงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับมือนี้เพิ่นสิแบ่งปันงัวบรามันเลือดลอยครับพี่น้องบรามันเลือดลอยนี่ครับตอนหน้าพี่น้องนี่โคมหนึ่งกับแม่ลูกอีกสองสามโคมเนาะพี่เนาะอ่ะจะเบิ่งแต่ละโคมน้ำกันครับหลายพี่น้องมือนี่ราคาเบาๆก็มีนะครับหลักหมื่นก็มีก่อนสิไปเบิ่งงัวราคาเบาๆก็เบิ่งอ่าบรามันเลือดลอยก่อนนะครับนี่โคมนี่พี่น้องโอ้ยเนื้อหนังพี่เอ๋ยสุดยอดสมคำลำลืออ่ะเบิ่งนี่ก่อนครับราคากะส่งฟรีร้อยโลทุกชุดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านย่างเครือพัฒนาครับตำบลนาประแซงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญไปแบบเร็วๆครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับงัวก็หลายตัวเบิ่งโคมแรกเลยครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าวีแปดครับบูอ่าซื้อบูมเมอร์นะครับแม่ผสมเจ้าเล็ดกันไปแล้วครับพี่น้องครับอ่ะเลือดบามันเลือดลอยโคมนี่แม่ลูกลูกแม่เปิดจักบาทครับพี่เต็ม
เก้าหมื่นห้าพันค่ะ
เปิดไว้ห้องไว้เก้าหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับ เก้าหมื่นห้าพันสมัยก่อนซื้อแต่แม่เพิ่นหลายแสนครับพี่น้องครับมือนี่เปิดเก้าสิบห้าเนาะ
ค่ะ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับนี่ลูกสาวเพิ่นไว้จักเดือนครับพี่
ห้าเดือนกว่าค่ะ
ห้าเดือนกว่าลูกสาวของเจ้าอ่าให้เบิ่งไปลูกไปหางวหน่อยนี่มีตลอดอ่าวีแปด
ค่ะ
ซื้อบูมเมอร์นะครับถ้าพี่จ้าอ่านผิดต้องกราบขออภัยครับพี่น้องนะครับน้ำเชื่อจักบาทก็ เก้าพัน
<laughs>
ประมาณสามพันกว่าบาทพี่น้องน้ำเชื่อเพิ่นนี่ครับ
แยกเพศกับเก้าพัน
เก้าพันมันบ่แม่มันสูงอะไรครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับงัวลูกได้ยืนอยู่พี่
ลูกสองยืนค่ะ
ลูกสองยืนเป็นบามาเลือดลอยมันบ่
ค่ะ
นะครับรายละเอียดโทรมาถามพี่เต็มเอาครับเกี่ยวกับใบกับหยังเด้อพี่น้องเดี๋ยวพี่เต็มสิเป็นคนอธิบายให้ฟังเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เรื่องใบเพชรใบเลือดลอยนะครับว่าเป็นลูกของตัวใดจังใดแน่นะครับว่ามันมันยาวเพราะรายละเอียดยาวเรื่องใบพี่น้องนะครับโทรมาหาพี่เต็มเอามาพูดคุยกันนะครับอ่ะแม่ก็สมเรียบร้อยแล้วครับสมเจ้าเลสกันนะครับมีใบมีหลอดสมได้เดือนกว่าๆแล้ววันที่ผสมกับสิบเอ็ดมีนาหกเจ็ดกำหนดคลอดยี่สิบเอ็ดธันวาหกเจ็ดนะครับนี่ลูกเพิ่นลูกสาวเจ้าวีแปดเด้อมีหลอดนะครับมีตลอดวีแปดก็เป็นสีออกเท่าพี่น้องงัวเท่าบามันเลือดลอยนะครับโอ้ยเนื้อหนังเนาะพี่เนาะ
ค่ะ <laughs>
สุดยอดนี่ครับพี่น้องอ่าเบิ่งรหัสเพิ่นศูนย์สี่สองนะครับสูงร้อยสี่สิบแล้วแม่เพิ่น
สี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าครับหัวลุ้นนะครับพี่น้องแม่เพิ่นงัวลูกสองยืนครับนมสีเต่าเล็กกว่าเท่าปกติทกถอนประกันให้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ผมมันซ่อนลูกเพิ่นพี่เนื้อหนังไหมสุดยอด อ่ะเลือดลอยพี่น้องเอา นะครับนี่บั้นท้าย สุดยอดอ้วนแห้ง นี่ครับเคลื่อนมั่วบามันอีดีพี่น้อง เนื้อหนังครับเก้าหมื่นห้าพันครับต่อรองได้บ่พี่เต็ม
ค่ะ
มาอยู่พี่โดนระบงว่าตัวนี้ จัก
สองสามเดือนละค่ะ
สองสามเดือนผมมามาทายผมมาประจำก็เห็นครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังใจแข็ง ใจแข็งมือนี่ใจบ่แข็งแล้ว มือนี่ขอปล่อยแล้วกัน <laughs> ปล่อยแล้วกันครับพี่น้องครับเอา มือนี่ เก้าหมื่นห้าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องใจแข็งมาได้แล้วปล่อยออกมือนี่ นะครับอ่ะเบิ้ง เป็นสีออกสีขาวพี่น้องเนื้อหนัง โอ้ยเนื้อหนังเดือดลอยครับพี่น้องก็เป็นสีแดงที่หลายแสน นะครับสมัยก่อนซื้อตะแม่เพื่อนพี่น้องเอ้ย รักหลายแสนนะว่าไง อ่ะพี่น้อง นะครับลูกสาวจะไปหาผู้เบา ไปหางวดไทยกลาง <laughs> เจ้าของเป็นบามันเลยโอ้เนื้อหนังครับพี่น้องครับ บามันเลือดร้อยนะครับโทรมาหาพี่เต็มเด้อพี่น้องเก้าหมื่นห้าเอาไปสองโตเลยพี่เนาะ
ค่ะ
แม่ลูกพี่น้องลูกโตแม่ นะครับลูกไว้หาเดือนพี่น้องเบิ่งเนื้อหนัง ผมว่าใหญ่กว่าแม่ครับไปทั้งพอไปเลยครับพี่น้องครับพอมันเป็นสีเท่า นะครับบุตรซื้อบูมเมอร์ อ่ารหัสเพิ่น วี แปด ครับนี่มีเลือดหลอดอยู่นะครับบอกลูกสาวเพิ่นนี่คือใบสมแม่เพิ่นนะครับถกถอนประกันให้ครับส่งฟรีร้อยก็โลกับไปเด้อพี่น้องนะครับบามันเลือดร้อยเป็นชุดแรก นะครับ แถวบ้านพี่จ้าบ่มีดอกพี่น้องบ่ค่อยมี <laughs> โอ้เนื้อดังไหมโพด <laughs> เนาะพี่
ค่ะ
มันเนื้อลายเลยพี่บามันทีแล้วเนาะ นี่ครับ ลูกมันมาเห็ดเขามาพี่
ยังค่ะ
โอ้พี่น้องเบิ่งกล้ามเนื้อครับเบิ่งหน้าเอิกเพิ่น ขนาดอยู่หน้าอายุของว่าพี่เต็มเลยกินแต่เฟื่องนั่นยังอ้วน <laughs> ขนยาพอให้คักเลยงัวเพิ่นไหล ช่วงนี้พี่น้องเบิ่งเฟื่องเอาว่าพี่จ้าตัวผุนเต็มห้างหลังหมดอ่ะเก้าสิบห้าครับแม่ลูกลูกตัวแม่มักถึกใจโทรมาต่อเอานะครับส่งฟรีร้อยโลสองร้อยโลก็ว่าไปครับฟันจับสมองนังทับนะครับผมมักนำอยู่
อาหารเกาหลี <chuckles>
บามันเลือดร้อยส่วนรายละเอียดเอกสารนะครับเลือดร้อยยังพี่น้องนะครับบ่ยากครับสร้างสมาคมอาจจะโทรไปโทรคุยกับพี่เต็มเอานะครับเป็นยังไงมีรหัสอยู่ นี่ครับ ได้ซื้อไปก็ได้สองนะครับสองใบเด้อใบแม่กับใบ อ่าหลอนลูกเพิ่นนะครับนี่รหัสศูนย์สี่สองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับจูงยางจังหน่อยครับพี่เพิ่นยางระเบากิน ต่อไปเบิ่งราคาเบาๆครับพี่น้อง โอ้เนื้อหนังพี่น้องเบิ่งบันไทยนี่คือง้อบามัน สุดยอด
มาลูกมา
มือนี้ หมูถ่าย <laughs> วันหมู ต่อไปครับไปเบิ่งงัวราคาเบาครับ ชุดที่สองครับพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่สาววัยพร้อมผสมนะครับวัยสองปีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับขึ้นแล้วรอบนึงนะครับยังไม่ได้ผสมเปิดจักบาทครับพี่
สองหมื่นเจ็ดพันค่ะ
เปิดไปสองหมื่นเจ็ดพันนะครับสูงอะไรครับ
สูงร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบนะครับวัยประมาณสองปีมันเนาะครับ
ค่ะ
เพิ่นเป็นสัตว์ได้จักหมื่นเลยครับพี่
ประมาณสิบกว่ามื้อนี่แหละค่ะ
สิบกว่าหมื่นนะครับเคยเป็นสัตว์ละสิบกว่าหมื่นแล้วแต่ยังไม่ได้ผสมเนาะพี่เนาะยังทองว่างครับสองหมื่นเจ็ดพันครับราคานี้ส่งฟรีร้อยโลครับถกถอนประกันให้สิบห้าหมื่นอ่ะเบื้องรายละเอียดงัวนะครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ค่ะ
เคยลำเป็น lumpy skin แต่ก็เศร้าแล้วนะพี่เนาะ
ค่ะ
โดนแล้วนะครับทกถอนประกันให้สิบห้ามืออ่ะเล็บกว่าเท่าปกตินมสีเต่าครับ ไว้ประมาณสองปีนะครับประมาณสองปีเป็นสัตว์แล้วได้สิบกว่าหมื่นนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันผสมนะสืบต่อไปกะ อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่น้องสังเกตอาการนะครับขึ้นแล้วก็สมนะครับคลิปหูดำจมูกดำว่าฉีกว่าแหวงครับโครงสร้างใหญ่ดี นะครับมีร่องรอยเคยเป็น lumpy skin นะครับแต่ว่ากะเศร้าแล้ว นะครับอ่า เตรียมโตเพิ่นเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยนะพี่น้องงามใหญ่ดี เครื่องดำพ่วงหางดำครับสิไปหาหมูนะพี่น้องนะ ออกมาถ่ายที่โตนะครับ อ่ะอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป ถ่ายแล้วก่อน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับต่อรองได้ เป็นชุดที่สอง นะครับ ทกทอนประกันให้ส่งฟรีกะร้อยกิโลเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับ โอ้แดดครับพี่น้องครับตอนนี้ หาโมงหาโมงเลยหาโมงเสา ห้อนแห้งพี่น้องเอ้ย จอดแดด หน้าตาเพิ่น ตัวใหญ่นะครับ สองเจ็ดห้อง อ่ะโทรมาต่อเอาครับผู้ใดมาขายโอ่งมาพี่นะ โอ้ขายบักเงาะ <laughs> โอ้หนังนาดีตลอดพี่น้องอ่ะเบิ่งเบิ่ง นี่ครับทกถอนประกันให้ครับนมสีเต่าซื้อไปกะไปสังเกตอาการครับพี่น้องครับตอนนี้ขึ้นสิบกว่าหมื่นเลยครับ งัวจะขึ้นเป็นสัตว์ก็ประมาณยี่สิบยี่สิบหมื่นต่อนะครับต่อโตแล้วแต่ขึ้นโดนขึ้นนั่นบางตัวขึ้นมือสองมือเอาสามมือเอาไปสังเกตอาการนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันครับเป็นตัวที่สองเครื่องโบดนะครับสูงใหญ่ นะครับลำโตยาวดี ราคานี่ต่อรองได้นะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้เครื่องดำพ่วงหางดำครับเบิ้งได้ไร นี่ครับบามันลูกผสม นิ่งนะ อ่ะเล็บกับเท่าครับปกติดีครับ ทกทอนประกันให้เบิ้งได้หลายนะครับต่อไปครับไปเบิ้งชุดที่สามเลยครับพี่เต็มครับตัวที่สามครับพี่น้องครับเป็นงัวแองกัสป่ะพี่
ค่ะ
นะครับงัวแยกลูกนะครับหัวหลุนธรรมชาติเปิดจักบาทครับพี่
หนึ่งหมื่นเก้าพันค่ะ
หมื่นเก้าพี่น้องหมื่นเก้าครับต่อรองได้ครับสูงร้อยสามสิบแปดนะพี่
ค่ะ
ร้อยสามแปดผกลบครับหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ครับพี่น้องต่อรองได้อ่ะเครื่องไอ้บ่เป็นเครื่องเขาบ่มีหัวหลุนครับทกถอนประกันให้นะพี่เนาะ
ค่ะ
ผสมแล้วบ่
ยังค่ะ
ยังแยกลูกมาบ่
ค่ะ
เป็นงัวแยกลูกครับพี่น้องครับอ่ะ นี่ครับจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงเขาบ่มีครับโครงสร้างใหญ่ เรื่องกินตัวนี้กินเก่งแห้งเล่มเก่งว่าไง นี่ครับลำตัวยาวดีครับอ่าเครื่องดำนะครับ เครื่องสีสีมุมสีมุมตัน นะครับซึ่งจะเป็นดำกับโบแมนมันจากดำแดงอยู่นะพี่เนาะ
ค่ะ
หมื่นเก้า ต่อรองได้ครับส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องทกท้อนประกันให้ โอ้โหเดียด สุดยอดพี่น้องเอ้ย อ่ะนมสีเต่ามีติงด้านหลังติงหนึ่งนะครับ หมื่นเก้า นะครับ ราคาห้อง เป็นชุดที่สามนะครับ เบิ้งได้หลายนะครับนุ่มเพิ่น เคยไปดูแค่ตัวแล้วครับพี่
ตัวหนึ่งค่ะ
เอาผ่านการไปดูกันหนึ่งตัว นี่พี่น้องทอง ทองใหญ่พะโลเป็นจังหวะทองคืองอคืองอทอง
ค่ะ <laughs> กินเก่งค่ะ
<laughs> คืองอทอง กินเก่ง หมื่นเก้า นะครับเป็นชุดที่ สอีสามนะพี่เนาะ นะครับหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยสามแปดลบครับเคยไปลูกกันหนึ่งตัวงัวแยกลูกต่อไปครับไปเบิ้งชุดที่สามครับ
ค่ะ
ต่อไปครับชุดที่สี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกเพิ่นยังกินนมอยู่เด้อพี่น้องลูกวัยสี่เดือนกว่าๆนะครับโคบนี่เปิดถึกๆเปิดจักบาทครับพี่เต็มครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันค่ะ
หมื่นเก้าครับพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับแม่สูงอะไรครับ
สูงร้อยสามสิบสี่ค่ะ
ร้อยสามสิบสี่ครับลูกกินนมดนนะพี่น้องยืนทาแดดกันเมื่อกี้ ร้อยสามสิบสี่ลบงัวลูกสามยืนนะพี่เนาะ
ค่ะ
หมื่นเก้าพี่น้อง ลูกแข้งขาใหญ่นะครับไว้กับประมาณสี่ห้าเดือนนี่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นยังไม่ได้ผสมนะพี่เนาะ
ยังค่ะ
ลูกยังกินนมอยู่ครับ เพจดำพ่วงหางดำแม่เพิ่นอ่างลึกดีเด้อหมื่นเก้า แม่ลูกลูกตัวผู้ครับโอ้น้ำนุ่มเพิ่นดีตัวนี้ โอ้น้ำนุ่มดีแห้งพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเต่านมเพิ่น นมหลายๆกินดนเลยนี่ โอ้ยแดดไหม เอาไข่มาถอดได้เลย <laughs> ห่อนไร นี่ง่วงกระจับได้ใบได้พี่น้องหมื่นเก้านะครับเล็บกระเท่าปกติราคานี่ก็ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลเดี๋ยวบ่พี่
ได้ค่ะ
ได้เนาะ ขอให้โทรมาโหลดพี่น้องได้ซื้อกันแท้อ่ะคลิปหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับปลายเขาแต่งให้น้อยนึง นี่ หมื่นเก้าถือตัวละหมื่น ถือตัวละบ่ถึงหมื่นเนาะ ลูกแข้งขาใหญ่ๆครับแม่ยังมาทำผสมครับ กลับไปสังเกตอาการเอาอีโบโดนนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับตกท้อนประกันให้เนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
ส่งฟรีร้อยโลนะครับ อู้ยแดดเนาะย่อม ย่อมอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่มาอยู่อำนาจเดี๋ยวผมว่า <laughs> แรงอะปีแรงอีหลี เอาสิเท่ไหมดอกฝนเอาเล็บพอเท่าปกติครับลูกไส้เพิ่นตัวก็กินโพดกินเหลือ อ่ะผมมีหมองแต้มหมองยังนะครับลูกไส้เพิ่นเนื้อหนังดีดอกเพราะว่าน้ำแน่ไอ้นุ่มแม่เพิ่นดี นะครับกินเก่งมาพี่
กินเก่งค่ะ
กินเก่ง นะครับพี่แต่ว่ามีอย่างให้กินเนี่ยมีแต่เฟื่อง <laughs> ไปจุงยางจังหน่อยครับเพื่อที่ยางให้บ่ละพี่ ดูกินนมอ่ะยางนี่ครับอ่ะยางปกติดี ต่อไปครับไปเบิงอ่าชุดต่อไปครับ ต่อไปครับชุดที่หาครับปิดท้ายโดยแม่ลูกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นเขาเจ้าสมบีบมากครับไปสามเดือนกว่าหลุนทั้งแม่ทั้งลูกครับเป็นงัวลูกแรกความเปิดจักบาท
เปิดสองหมื่นห้าพันค่ะ
เปิดสองหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าครับแม่ลูกลูกตัวแม่แม่หัวหลุนลูกหัวหลุนนะครับแม่สูงได้ครับพี่เต็ม
สูงร้อยสามสิบสามค่ะ
ร้อยสามสิบสามงัวลูกลูกจักเดือนนะครับนี่
สามเดือน
พระเจ้าสมยังก็บีบ
แม่นค่ะ
สมบีบมาเตอร์มาพี่น้องนี่ครับสีออกมาแบบนี้แม่ออกสีดำแดง ลูกออกมาแดงไรก็แม่ เอา สองหมื่นห้าพันครับราคาห้องเด้อพี่น้องต่อรองได้ แม่ลูกลูกตัวแม่ครับอ่ะแม่เพิ่น นี่งอลูกแหลก นะครับโอ้เป็นฝนตกดอกมือนี่ บ่รอดแท้ๆอ่ะจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับเขาก็มีซ้ำนี่แล้วเนาะ
ค่ะ
ปุปุอยู่นะครับ เป็นอยาก อ่ะทุกถอนประกันให้นะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
ลูกบีบไม่สามเดือนกว่าๆนะครับ ลูกในลูกในหัวลุ้นน่ะล่ะไม่มีเขาละ มืดป่ะนะพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งด้านไทย สองหาครับราคาห้อง ทุกชุดนี่ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อโทรมาต่อรถครับพี่เต็ม อยากให้ต่อนมสีเต่าไม่จริงปะมันกัน มันน่าจะมีดอก สองหาแม่ลูกลูกตัวแม่ เอา บรรยากาศว่ามันเตาอบอยู่เลย ทุกหอนทารปีนี่ ค่าไฟบาน
แม่นค่ะ
<laughs> ค่าไฟผมเกือบสองพัน
ค่ะ
เปิดแอร์ <laughs> แอร์สองตัว อ่ะครบแล้วครับพี่น้องห้าชุดมากถึกใจชุดใดโทรมาหาพี่เต็มเลยครับพี่น้อง พิกัดบ้านยางเครือพัฒนาครับตำบลหน้าปะแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับคอกงัวอยู่ตรงข้ามกับวัดยางเครือเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับอยู่ อ่าถ้าไผมาเอาถือก็มาทางบ้านน้องให้หน่อยนะครับพี่น้องเออเส้นทางบ้านน้องให้หน่อย จากสามแยกชมพู่มาน้องให้หน่อยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
หรือบลักแปดสิบนะครับมาบ่ถือ ติดทางดำอ่ะมาถึงใจโทรได้โทรมาหาพี่เต็มเลยครับ หาชุดครบแล้ว มามันเดือดร้อยนะสนใจงาม <laughs> เอาตัวนี้ก็ว่าธรรมดาตัวนี้มันดุนได้พี่น้องสิ หัวหัวดุน อ่ะนี่ครับลูกเพิ่นอ่ะลูกแรก อ่าเบอร์ไลน์เบอร์โทรเฟซบุ๊กแล้วครับพี่
พี่จ้าอุทาน
อ่ะเดี๋ยวพี่จ้าขึ้นหน้าจอให้ครับทักมาทางไลน์ก็ได้หรือ เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับคลิปนี้พี่จ้าปทุมราชครับพี่เต็มครับขอจบคลิปเพียงนะครับสวัสดีครับพี่ครับ